ปัจจุบันเนี้ยในเชิงการสร้างความยั่งยืน เขาจะมี keyword หนึ่งคำ นั่นก็คือคำว่า tone at the top นะครับ มันคือแนวทาง และวัฒนธรรมองค์กรที่ถูกกำหนดโดยผู้บริหารระดับสูงครับ Tone at the top นั้นนะครับ เป็นสิ่งหนึ่งหรือแรงขับดันประการใหญ่ๆนะครับ ของการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความยั่งยืนแทบจะทุกองค์กรนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็เช่นเคยครับทุกๆวันเสาร์ 11:30 น.ถึงช่วงเที่ยงนะครับ เราจะกลับมาพบกันกับรายการ envi Insider by ดร.โอ ครับ วันนี้ดร.โอ ศาสตราจารย์ ดร.พิสุทธิ์ เพียรมนกุลนะครับ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะเป็นสื่อกลาง เหมือนเช่นเคยในการที่จะนำสาระความรู้นะฮะแนวทางนะครับอัปเดตข่าวสารแล้วก็เทรนด์ใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติและก็ความยั่งยืนนะครับมาฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเป็นประจำนะครับทางสถานีวิทยุจุฬา FM 101.5 เมกะเฮิรตซ์ครับก็เป็นช่วงเวลาก่อนรับประทานอาหารกลางวันนะครับดังนั้นเรื่องราวของความยั่งยืนเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมที่น่าสนใจนะครับนะเรื่องโลกร้อนอะไรต่างๆเป็นต้น ถ้า ท่านเป็นหนึ่งคนนะครับที่สนอกสนใจในเรื่องนี้แล้วก็อยากจะส่งต่อนะครับมุมมองนะคอนเทนต์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง สิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติก็ตรงนี้นะฮะนะครับรายการ envi Insider by ดร. O ก็น่าจะเป็นหนึ่งใน ช่องทางนะครับที่ฝากท่านนะครับมาเป็นแฟนประจำรวมไปถึงถ้ามีจังหวะก็ช่วยแนะนำนะครับส่งต่อคอนเทนต์ดีๆนะครับของรายการ envi Insider ให้กับคนที่ท่านรักนะครับ ติดตามนะครับในมุมมองที่โลกปัจจุบันก็แหมอัปเดตนะฮะนะสามารถรับฟังได้นะครับติดตามคอนเทนต์ได้อย่างน้อยตอนนี้ก็3ช่องทางนะ1นะครับเจอกันแบบสดๆแบบนี้นะฮะทางสถานีวิทยุจุฬานะครับทุกวันเสาร์ช่องทางที่2นะครับไปที่ YouTube นะครับนะก็พิมพ์ envi Insider เป็นภาษาอังกฤษนะครับท่านก็น่าจะเจอคอนเทนต์เจอหน้าค่าตาเป็นวิดีโอของดร.โอนะครับกับอีกช่องทางหนึ่งนะครับ วิทยุจุฬามีแอปพลิเคชันนะครับนั่นก็คือแอป CU Radio Plus นะฮะก็ลองเข้าไปดาวน์โหลดนะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับก็สามารถที่จะติดตามคอนเทนต์ต่างๆได้นะครับเอาละครับทุกท่านครับ เกริ่นกันมาระดับหนึ่งนะครับวันนี้นะ ประเด็นที่อยากจะชวนทุกท่านคุยเนี่ยนะหรือแลกเปลี่ยนระหว่างกันเนี่ยเป็นมุมที่อาจจะสอดคล้องกับงานภารกิจสำคัญอันหนึ่งที่ ดร.โอมีโอกาสทำอยู่ในปัจจุบันนะครับแล้วก็เพิ่งมีจังหวะได้เปิดตัวไปเมื่อสัปดาห์2สัปดาห์ที่แล้วนะนั่นก็คือ หลักสูตรนะครับที่มีชื่อว่าประกาศนียบัตรธรรมาภิบาล สำหรับ นักบริหารระดับสูง ชื่อย่อก็คือปธสนะปปาทธงแล้วก็สเสือนะครับก็ถ้าหลายท่านเป็นแฟนประจำรายการ envi Insider ก็จะได้ยินคำว่าปธส นะครับในรายการนะ envi Insider เรามาหลายครั้งนะครับก็อาจารย์โอก็ผมก็มีโอกาสไปทำหลักสูตรนี้นะครับให้กับทาง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับนะปัจจุบันนี้ก็ ผ่านการดูแลของกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมหรือกรมลดโลกร้อนที่เรารู้จักกันเนี่ยทำมาตั้งแต่รุ่น7นะครับรุ่น7รุ่น8รุ่น9รุ่น10รุ่น11ปัจจุบันนี้เป็นรุ่นที่12ครับนะก็ อยู่กับหลักสูตรปธส.มาเนี่ยครับกับพี่ๆนักบริหารระดับสูง นะก็อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน นะหลายท่านก็ อาจจะเริ่มตั้งคำถามนะครับเอ๊ะแล้วเขาเรียนอะไรกันแล้ว คนที่ไปเรียนเวลาพูดถึงนักบริหารระดับสูงเนี่ยมี criteria มีอะไรอย่างไรบ้างนะครับก็เอาแบบสั้นๆนะครับ ระดับแรกก็แน่นอนครับก็ต้องเป็น นักบริหารนะครับถ้าเป็นระดับข้าราชการก็เป็นระดับ9นะครับระดับรองอธิบดีหรือท่าน ผู้อำนวยการนะครับ นักบริหารระดับสูงนะครับ เป็นต้นนะครับอายุก็เรนจ์อยู่ประมาณ40 45 ประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเป็นเจ้าของกิจการนะก็น่าจะเป็นเจ้าของกิจการ ในระดับที่ระดับกลางหรือขนาดใหญ่พอควรเหมือนกันนะครับดังนั้น หลักสูตรปธส.ตรงนี้ครับ ก็เน้นนะครับในการที่จะส่งต่อนะมุมมอง3เรื่องใหญ่ๆนะเรื่องแรกก็คือเรื่องของธรรมาภิบาล นะเพราะว่าการที่จะเป็นนักบริหารที่ดีนะครับ และดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมลดการปลดปล่อยแก๊สเรือนกระจกด้วยเนี่ยธรรมาภิบาล นะเพื่อต่อยอดไปสู่การเป็นหรือการสร้างบรรษัทภิบาลหรือ corporate governance เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับก็ในเรื่องธรรมาภิบาลครับนะเรื่องที่2ก็ เน้นแล้วก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับก็ ทำอย่างไรให้ผู้บริหารระดับสูงนะครับมีความรู้มีความเข้าใจ นะมุมมองในเรื่องของ global trend นะครับมุมมองในเรื่องของ environmental dimension ต่างๆนะที่ว่ามันสามารถบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมเนี่ยต้องมีอะไรบ้างนะแล้วก็สุดท้ายนะครับนั่นก็คือเรื่องของพวก innovation technology อะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ข้อที่2วัตถุประสงค์ข้อที่3ครับวันนี้ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญไม่แพ้กันนะนั่นก็คือเป็นการ เปิดโอกาสนะครับให้ผู้บริหารระดับสูงนะครับมา สามารถที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน เพราะจริงๆแล้วเนี่ยในฐานะที่อาจารย์ไปสอนมีวิทยากรรับเชิญมาสอนเนี่ยอันนี้ก็เป็นลักษณะการเรียนรู้นะครับในแบบ one direction ที่เราคุ้นเคย แต่ว่า ในหลักสูตรปธสเนี่ยนะครับแน่นอนครับในลักษณะของ two way communication นะและก็ communication การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้เรียนเป็นโจทย์ใหญ่ๆนะครับที่คาดหวังให้เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะ ก็หลักสูตรนี้น่าสนใจนะครับนะก็ ผู้สำเร็จการศึกษาเนี่ยนะก็มีโอกาสที่ดีนะในการที่จะได้เข้ารับพระราชทานนะครับประกาศนียบัตรจากกรมสมเด็จพระเทพรัตน์นะครับก็ไล่ยาวมาตั้งแต่รุ่น 7นะครับจนถึงรุ่นปัจจุบันนะครับ ทุกท่านครับก็รู้จักกับหลักสูตรปธสนะครับมาระดับหนึ่ง ประเด็นที่อยากจะคุยวันนี้ครับ key ใหญ่ๆนะครับ ของนักบริหารระดับสูง หรือถ้ามองอีกมิติหนึ่งก็คือ leader นะครับนะหรือผู้นำนั้นนะปัจจุบันนี้ในเชิงการสร้างความยั่งยืนเขาจะมีkeyword หนึ่งคำนั่นก็คือคำว่า tone at the top นะครับนะ tone at the top นะถ้า เราแปลเป็นไทยนะมันจะหมายความว่าอะไรนะครับโทนนะเวลาเรา set tone นะของ ผู้บริหารเนี่ยนะเขาก็จะบอกคำว่า tone at the top เนี่ยมันคือแนวทาง และวัฒนธรรมองค์กรที่ถูกกำหนดโดยผู้บริหารระดับสูงครับ ดรโอก็มีโอกาสพูดเรื่องนี้นะฮะ ใน หลักสูตรปธสนะครับกับพี่ๆนะมาทั้ง 90 กว่าท่านเนี่ยนะฮะ มาระดับหนึ่งนะว่า Tone at the Top เป็นสิ่งหนึ่งนะครับ เป็น outcome อย่างหนึ่งที่พวกเราคาดหวัง นะให้พี่ๆสร้างสิ่งนี้เกิดขึ้นในองค์กรนะครับไม่ว่าพี่ๆจะเป็นผู้แทนจากภาคราชการ ภาคเอกชนนะครับภาคศาลยุติธรรมนะหรือแม้กระทั่งองค์กรอิสระก็แล้วแต่ เพราะว่าการสร้างการเปลี่ยนแปลงนะครับ กลยุทธ์ยุทธศาสตร์องค์กรที่ยั่งยืน รวมไปถึงการสร้าง culture ในองค์กรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับการกลัดกระดุมเม็ดแรกเนี่ย Tone at the top จากผู้บริหารระดับสูงที่ลุกขึ้นมาและอยากจะ ทำอย่างไรให้องค์กรเรามีคาร์บอนที่ต่ำลง ทำอย่างไรเราจะลดของเสียทำอย่างไรนะครับที่เราจะทำให้องค์กรของเรามันมีเรื่องของ ESG นะปัจจุบันนี้มีคนพูดเรื่องนี้เยอะเนาะ environment social แล้วก็ governance เนี่ยนะครับให้มันเกิดขึ้น หรือแม้กระทั่ง องค์กรเราจะทำอย่างไรให้เกิดความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็มีการมีส่วนร่วมกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย stakeholder engagement เนี่ยที่ ไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลัง นะครับมากยิ่งขึ้นต้องบอกว่าการมีผู้นำนะครับที่ มีความรู้มีความเข้าใจ นะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นนะครับในการที่จะ กำหนด นะครับสิ่งที่เรียกว่าเป็น tone at the top นั้น นะครับเป็นสิ่งหนึ่งหรือแรงขับดันประการใหญ่ๆนะครับ ของการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความยั่งยืนแทบจะทุกองค์กรนะครับ มีงานศึกษาวิจัยจำนวนมากนะครับที่มีการพูดถึง influence นะครับหรือบทบาทของผู้บริหารระดับสูงหรือคำว่า tone at the top เนี่ย นะในการสร้างความยั่งยืนยกตัวอย่างเช่น นะครับมีการศึกษาบอกว่า กว่า65%นะครับขององค์กรที่มี Sustainable Business Strategy นั่นก็คือการมียุทธศาสตร์องค์กรนะที่บูรณาการระหว่างการมองแค่ธุรกิจนะครับ อย่างเดียวไม่พอแล้วต้องเอายุทธศาสตร์นะหรือกลยุทธ์ในเรื่องของความยั่งยืนและการดูแลสิ่งแวดล้อมเนี่ยเข้ามาหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ยเขาบอกว่ากว่า 65% นะครับขององค์กรที่ทำเรื่องนี้ success และประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ tone at the top เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ นะอันนี้ก็เป็น 65% นะครับแล้วก็แนวโน้มมีโอกาสที่จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับในพอควรเลยทีเดียว หรือแม้กระทั่งอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่มีความน่าสนอกน่าสนใจเหมือนกันนะนั่นก็คือการที่จะสามารถสร้างความเชื่อมั่น นะครับให้กับ employee หรือพนักงานที่ทำงานอยู่ในองค์กร นะให้ลุกขึ้นมาในการที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงนะครับหรือออกจาก comfort zone นะในการมาทำ1โปรเจกต์นะครับหรือ1โครงการหรือทำให้ ลายการผลิตในแบบดั้งเดิมที่คุ้นชินแล้วมันมีของเสียเยอะเหลือเกินปล่อยคาร์บอนเยอะเหลือเกิน นะ มี Product ที่มันอาจจะค่อนข้างจะ obsolete นะคือมีคาร์บอนสูงนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะนะการที่จะทำให้Employee หรือลูกค้าพนักงานเนี่ยมีความเชื่อมั่นนะครับจริงจังเนี่ยเขาบอกว่า influence ของ Tone at the Top เนี่ยมีความสำคัญมากกว่า 85% นะครับเป็นต้น ซึ่งตัวเลข8 65 และ 85 ที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับนะ มีการทำวิจัยนะครับเก็บข้อมูลผ่านการทำ survey นะของ หน่วยงาน consult นะครับไม่ว่าจะเป็นในเชิงของ McKinsey นะครับในเชิงของ Deloitte นะครับ KPMG หรือแม้กระทั่ง EY เป็นต้น นะ นอกจากนี้อีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจและ Tone at the Top มีความสำคัญมากๆ นั่นก็คือ ลูกค้า หรือแม้กระทั่ง Young Generation เวลาเขามองกลับมาที่องค์กร นะครับ เขาก็ไม่ได้มองแค่แบรนด์ ไม่ได้มอง products นะหรืออาจจะไม่ได้มองในเชิงของสื่อประชาสัมพันธ์มากเหมือนในอดีต ปัจจุบันนี้ ความเป็น tone at the top แล้วก็การแสดงออกของผู้นำ นะครับยกตัวอย่างเช่น CEO C level หรือแม้กระทั่งถ้าขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งคือในระดับของ Board of Director คือกรรมการของบริษัทองค์กรนั้น นะครับที่ลุกขึ้นมาแล้วบอกเรื่องของ tone at the top แล้วสร้างการเปลี่ยนแปลงนั้นนะ มันเป็นมุมที่สามารถกระตุ้นการรับรู้นะครับแล้วก็ trust ความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นนะครับกับ stakeholder ต่างๆ เหล่านี้นะครับได้มากกว่า 83 ถึง 84% นะครับนะจาก การเก็บข้อมูลนะครับหรือแม้กระทั่งการ survey แบบ ในช่วงที่ผ่านมานะครับผ่านเรื่องของ World Economic Forum หรือหลากหลายองค์กรเป็นต้น ดังนั้น Tone at the top ถ้าเรามอง Tone at the top อยู่ตรงกลาง เห็นไหมฮะมันมีโจทย์ มันมี Impact ในตัวมันเองเยอะมาก แล้วก็เป็นสิ่งที่ดรพยายามจะสื่อสารเรื่องนี้นะครับ ผ่านหลักสูตรปธสนะ17 สัปดาห์นะครับ กว่า 4 เดือนนะที่ต้องอยู่กับพี่ๆเขาในทุกๆวันพฤหัสและก็วันศุกร์นะครับที่กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมเขามีห้องประชุมใหญ่เนี่ยนะฮะ เราเลยพยายามจะบอกเขาพี่ๆเรื่องนี้ว่าโอ้โห Tone at the top ครับนะถ้าเราสามารถสร้างจาก 90 กว่าท่านนี้ ให้ลุกขึ้นมา say something ใน Tone at the top ได้จะกี่เปอร์เซ็นต์ 5% 10%อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราค่อนข้างมั่นใจว่าการเปลี่ยนแปลงหรือผลกระทบนะครับในเชิงบวกที่น่าจะเกิดขึ้นกับความยั่งยืนภายในประเทศของเราเนี่ยน่าจะเยอะพอควรเลยทีเดียว หลายท่านได้เริ่มตั้งคำถามครับว่าอาจารย์โอ แล้วกรอบความคิดนะครับหรือแม้กระทั่ง framework ของการเป็น Tone at the Top เพื่อสร้างธุรกิจที่ยั่งยืนนะเขามี framework หรือกรอบความคิดอะไรบ้าง ต้องบอกครับว่ามันมี 5 องค์ประกอบนะครับที่อยู่ภายใต้กรอบความคิดหรือ framework นี้ครับนะตัว framework จะมี 5 องค์ประกอบประกอบกัน องค์ประกอบที่ 1 ครับ นั่นก็คือ ผู้นำถ้าอยากจะแสดง Tone at the Top ให้เกิดขึ้น ต้องเริ่มต้นกัดกระดุมเม็ดแรกด้วยการ พูดถึงวิสัยทัศน์ แล้วก็ความมุ่งมั่น นะครับ อันนี้เป็นจุดที่ 1 เลยครับนะนั่นก็คือ อาจจะสะท้อนผ่านการตั้งเป้าหมายความยั่งยืน นะครับ ผ่านนะการแสดงความมุ่งมั่น นะครับในการที่จะออกมา มี commitment นะครับออกมาสื่อสารนะครับให้ ทั้งภายนอกและภายในได้รับรู้นะครับหรือแม้กระทั่ง ผ่าน การผสมผสาน แนวคิดนะครับด้านความยั่งยืนเข้าไปในกลยุทธ์ระยะ กลางและระยะยาวขององค์กรธุรกิจครับนะถามว่าทำไมต้องระยะกลางและระยะยาว นะก็ต้องบอกงี้ครับว่าเรื่องของความยั่งยืนนะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ long term นะครับมันไม่ใช่ว่าทำวันนี้แล้วปีนี้แสดงผลออกมาในเชิงกำไรในเชิงของผลลัพธ์ที่ได้นะแต่ว่าจุดที่1นะนั่นก็คือ vision การแสดงออกถึงความมุ่งมั่นนะครับผ่าน purpose นะครับหรือวัตถุประสงค์นะหลักขององค์กรอันนี้จะเป็นกรอบความคิดอันที่1ที่สามารถใช้เช็คได้นะว่า Tone at the Top ได้เกิดขึ้นหรือเปล่าในองค์กร ที่ท่านเป็นผู้นำหรือผู้บริหารอยู่ เรื่องที่2ครับ นั่นก็คือ ธรรมาภิบาล และความรับผิดชอบครับนะนั่นก็คือต้องแสดงผ่าน corporate governance นะหรือ responsibility นะที่เชื่อมโยงกัน ยกตัวอย่างเช่นนะครับ มีการแต่งตั้ง ยกไม่ว่าจะเป็น Chief Sustainability Officer ที่ชื่อย่อเขาเรียกปัจจุบันคือ CSO นะก็เรียกได้ว่าปัจจุบันนี้เราอาจจะคุ้นชิน CEO ใช่ไหมเบอร์ใหญ่สุดนะก็อาจจะมี CFO นะ Chief Finance นะครับ COO นะ Chief Operating Officer นะหรือบางองค์กรก็จะมี CIO นะครับ Chief Innovation หรืออะไรต่างๆนะแต่ปัจจุบันเนี้ยนะครับการแต่งตั้งนะครับหรือการมี CSO Chief Sustainability Officer และแน่นอนมาพร้อมๆกับอะไรครับมาพร้อมๆกับ Task Force มาพร้อมๆกับการ Set BU นะครับหรือ Teamwork เนี่ยก็เป็นการแสดงออกนะครับถึงธรรมาภิบาลและก็ความรับผิดชอบ นอกจากนี้ นะอีกจุดหนึ่งก็คือแทบจะทุกองค์กร นะส่วนใหญ่ถ้าเป็นองค์กรขนาดกลางขนาดใหญ่ขึ้นไปเนี่ยก็จะมีบอร์ดนะครับมีคณะกรรมการบริษัทคณะกรรมการขององค์กรก็ควรจะต้องแสดงออกผ่าน การมีหรือการแต่งตั้งคณะกรรมการบริษัทหรือบอร์ดนะที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญนะครับมีความเข้าอกเข้าใจนะในเรื่องของความยั่งยืนในเรื่องของ climate change เรื่องของ ESG เป็นต้นและสุดท้ายครับที่อยู่ในเรื่องของธรรมาภิบาลและความรับผิดชอบนั่นก็คือการผูกโยงค่าตอบแทน ของผู้บริหารนะครับกับผลลัพธ์ในด้านของ ESG ในด้านของ climate change เพราะอะไรครับเพราะถ้าไม่มีการผูกโยงนะครับในเรื่องของค่าตอบแทนนะเข้ากับเป้าหมายเรื่องราวพวกนี้มันก็ไม่ได้ถูกวัดนะ ถ้าลองจินตนาการภาพเวลาเราผูกโยงค่าตอบแทนนะหรือ KPI ของเราเข้ากับผลกำไรนะเข้ากับ Products ใหม่ๆที่เกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งเข้ากับประเด็น scandal หรือ risk อะไรต่างๆเนี่ยผู้บริหารก็จะจริงจังกับเรื่องนั้น นะแต่ถ้า เรา ผูกโยงเรื่องของ ESG เรื่องของ climate change เข้าไปกับตรงนี้ด้วย มันก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะที่ทำให้เรื่องราวพวกนี้มันชัดเจนนะครับแล้วก็บอกได้ว่าองค์กรนั้นเรามีการกำกับดูแลนะครับมีธรรมาภิบาล แล้วก็แสดงถึงความรับผิดชอบอย่างแท้จริง อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบที่2นะครับใน framework องค์ประกอบที่3ครับ สำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือต้องแสดงออกผ่านการมีส่วนร่วม ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียครับนะยกตัวอย่างเช่นนะครับแบบง่ายๆเลยนะ นั่นก็คือเรามีการ เปิดโอกาส นะครับในการรับฟังความคิดเห็น หรือเวทีนะครับที่ เปิดโอกาสให้ stakeholder ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในกลุ่มต่างๆ ไม่ใช่แค่เฉพาะผู้ถือหุ้น นะครับเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการมองความยั่งยืน มองประเด็นต่างๆ เราเปิดใจกว้างนะครับในการมองตรงนี้ หรือเปล่า นะครับ หรือแม้กระทั่งนะ การแสดง การมีส่วนร่วมผ่านการรายงาน ผล การดำเนินงาน เรื่องของความยั่งยืนนะครับ เรื่องของ climate change นะครับ เรื่องของ ธุรกิจใหม่ๆนะครับที่มันจะเกิดขึ้นแล้วก็มีเรื่องของความยั่งยืนเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มันดีขึ้นนะยกตัวอย่างเช่น เรามีการรายงาน นะตามมาตรฐานของ GRI นะครับ Global Reporting Initiative ไหม นะครับหรือแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยนะก็มีการพูดว่า ตลาดหลักทรัพย์ ก็มีการบอกต้องมี one report นะครับหรือแม้กระทั่งเร็วๆนี้นะก็จะมีการประเมิน นะครับ ความยั่งยืนนะครับผ่าน Set ESG Rating ในต่างๆเนี่ยนะเราเข้าสู่กระบวนการนะครับในการประเมิน หรือเมื่อวันที่เราได้ค่านะได้ rating ได้ ranking มาแล้ว เราทำอย่างไรนะครับเราไปต่อนะกับการทำให้ ranking หรือ rating ของเรามันดีขึ้นหรือเปล่านะอันเนี้ยนะครับเป็นองค์ประกอบข้อที่3นะเพราะการที่ทำ อย่างที่ดรเล่ามาถึงขนาดนี้ได้เนี่ยมันต้องแสดงผ่าน Open Mind นะครับแล้วก็ Open for all นะครับ stakeholders นะที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะ อีกเรื่องหนึ่งครับนะสามารถแสดงออกนะครับในเชิงของถ้าเรามอง tone at the top ของผู้บริหารระดับสูงอยู่ตรงกลางนะครับ นั่นก็คือการบูรณาการด้าน ปฏิบัติการครับ หมายความว่าอย่างไร นะเบอร์หนึ่งบอกว่ามี commitment ชัดเจนนะครับเบอร์2บอกว่ามีบอร์ดมีกำกับนะมีเบอร์3มีการรายงาน แต่ เบอร์4ครับบูรณาการในเชิงปฏิบัติการ พอเรารายงานไปแล้ว เราได้เรตติ้งได้ผลลัพธ์มาแล้วนะ เป้าฝันที่เคยวางไว้นี่สูงประมาณนี้เลยนะสูงเป็นร้อยเลยเป็นหลายร้อยเลยนะปัจจุบันนี้เราอยู่ประมาณ 20-30 นะดังนั้นการบูรณาการนะครับเพื่อที่จะต่อยอดนะทำให้ เส้นทางเดินนะเราเรียกว่าเป็น sustainable journey นะไปสู่ความยั่งยืนในอนาคต มันเดินต่อไปได้เนี่ย แน่นอนครับมันต้องการการ integrate operation operating แนวคิดใหม่ๆเข้ามานะเพื่อทำให้product ของเรานั้นนะมัน green มัน clean ขึ้น มีคาร์บอนที่ลดลง ความเสี่ยงที่เราได้รับจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะมันลดลงอะไรต่างๆพวกนี้เป็นต้น ยกตัวอย่างเช่นนะครับเรามีการ integrate แนวคิดเรื่อง circular economy เข้ามาในองค์กรเราไหม เรา มีการลงทุนนะครับในเรื่องของพลังงานสะอาดนะในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงานเพิ่ม ขึ้นไหม นะครับเรามีการลงทุนในเทคโนโลยีหรือลายการผลิตหรือ equipment process ใหม่ๆนะครับที่มันทำให้ save energy นะที่มันทำให้ product ที่เราผลิตขึ้นนะ มันมี ผลกระทบนะครับต่อสิ่งแวดล้อมที่ลดลง หรือแม้กระทั่งเรามีการ integrate นะครับ องค์ความรู้ research development หรือแม้กระทั่ง innovation ใหม่ๆ เข้ามาในการปฏิบัติการของเรานะครับในแต่ละปีในแต่ละช่วงเวลาที่ผ่านไปไหมนะเพราะอย่าลืมนะครับว่าไม่อย่างนั้นน่ะถ้าปลายทางเป้าเรามองไว้ที่ค่าตัวเลขคือ 200 แต่ถ้าเราอยู่ประมาณ 30-40 แล้วเราไม่ได้มีการเพิ่มเติมหรือ incorporate นะครับสิ่งใหม่ๆ สิ่งต่างๆเมื่อกี้ที่เราเล่าให้ฟังเข้ามาเนี่ยนะมันก็พูดมันปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า ไอ้เดินการที่ค่าหรือ efficiency ต่างๆ มันจะเพิ่มสูงขึ้นไปตาม journey ที่เราวางไว้เนี่ยมันก็ไม่ง่ายเลยครับ ที่มันจะเกิดขึ้น นะ องค์ประกอบสุดท้ายนะองค์ประกอบที่ 5 ใน framework นะครับเพื่อที่จะ prove ว่าเรามี tone at the top นะครับเกิดขึ้นหรือเปล่า นั่นก็คือการมีวัฒนธรรมองค์กร และจริยธรรม ในการเป็นผู้นำเพราะอะไรครับ เพราะเบอร์1เราประกาศไปแล้ว เบอร์2โอ้แต่งตั้งบอร์ด มี CSO ผูกค่าตอบแทนก็ทำแล้วนะครับนะเบอร์ 3 มีรายงานเราก็ทำเบอร์ 4 ก็ใส่ incorporate เข้าไปแล้วครับ แต่ทว่า ถ้าเราไม่สร้างสิ่งที่ว่าเป็นวัฒนธรรมองค์กร แล้วก็มีจริยธรรม นะครับในการนำสิ่งต่างๆ พวกนี้เนี่ย journey ที่มันจะเดินไปสู่ 200นะเป้าที่ไปเนี่ยมันอาจจะถึงนะครับ แต่อะไรรู้ไหมครับ มันจะไม่เกิดการปลูกฝัง mindset ให้กับ ทุกคนในองค์กร เพราะอย่าลืมครับ Tone at the top Top มีโทนลงมา ถึงแม้ท่านทำประสบความสำเร็จจนถึงเป้าหมายคือตัวเลขที่ 200 แต่ภายในองค์กรที่ท่านกำกับดูแลนั้นนะ อาจจะมีคนอยู่แค่กลุ่มเดียวเท่านั้นนะ ที่เป็นคนที่อินกับเรื่องนี้และมีความเข้าใจ นะ ไอ้ส่วนที่เหลืออีก 70-80% อาจจะไม่ได้รู้สึกแล้วก็ไม่ได้มีความเข้าใจแล้วก็ไม่ได้มี ความตระหนักรู้หรือมี initiative ใดๆที่อยากจะมาทำต่อ นะครับเพราะเขาก็รู้สึกว่า ก็ไม่ได้รับการ ปลูกฝังหรือการต่อยอดลงมาในขณะที่ในมุมของผู้นำนะครับก็รู้สึกว่าเรา success ในความเป็น tone at the top เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะมันถึงเป้าหมายแล้ว นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับเวลาเรามองในเรื่อง tone at the top ในมุมความยั่งยืนเนี่ย มันมองแค่องค์กรเราไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะถ้าเรามองแค่องค์กรเรานะครับแล้วเราไม่ได้มองemployee ของเราทั้งหมดเราไม่ได้มองในมุมของ supplier supply chain ของเรา ซึ่งทั้งหมดนั้นน่ะอาจจะมีครอบครัวของเขามีชุมชนที่อยู่รอบๆเขาอยู่ด้วยนั้นน่ะ มันอาจจะเป็นอีกจำนวนมหาศาลนะที่อยู่ ล้อมรอบนะครับ วัฒนธรรมหรือสิ่งที่เราดำเนินการภายใต้ ธุรกิจของเราดังนั้นการสร้างวัฒนธรรมองค์กร เพื่อไปให้ถึง ทั้งหมดเนี่ยนะครับในวงที่มันกว้างมากขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปนะครับหรือแม้กระทั่งการที่เราบอกได้ว่าเฮ้ยองค์ความรู้ต่างๆพวกนี้นะเมื่อคุณมีแล้วนะ บริษัทหรือองค์กรของเราควรจะสนับสนุนให้เกิดการเผยแพร่ best practice นะครับแล้วก็การต่อยอดนะครับ ในอดีตเราเคยจะทำ CSR ในการเอานู่นเอานี่ไปให้แต่เราจะบอกว่าเฮ้ย นอกจาก CSR ที่เราทำนะเราอาจจะต่อยอดนะครับไปสร้าง ตัววัฒนธรรมหรือ mindset ดีๆพวกนี้นะครับให้กับชุมชนให้กับอำเภอตำบลหรือในจังหวัดในวงที่กว้างมากขึ้นได้ นะดังนั้น ใน องค์ประกอบที่5ใน framework ตัวนี้ครับการจัดอบรมให้ความรู้พนักงาน เลยเป็นเรื่องจำเป็น การ turn หรือการเปลี่ยน CSR Corporate Social Responsibility ไปสู่การเป็น CSV คือ Creating Share Value นั้น เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆเราสามารถนำ ความสำเร็จ expertise ของเราที่เราทำมานั้นนะครับต่อยอดผ่าน employee ผ่านเครือข่ายของเรา ไปช่วยในการสร้างชุมชน ไปช่วยให้เกิดวิสาหกิจ ของชุมชนใหม่ๆที่เกิดขึ้นไปช่วยทำให้ SME ของชุมชนหรือแม้กระทั่งบริษัทที่เป็น supplier supply chain ของเรานั้นน่ะ โต แบบ กินกรีนและกินคลีน <laughs> ที่เราเรียกว่าเป็น inclusive growth เนี่ยนะครับไปพร้อมกับเราได้ดังนั้นทั้งหมดนี่แหละครับคือสิ่งที่เป็นตัว พิสูจน์นะครับนะว่า Tone at the Top เกิดขึ้นในองค์กร ที่ ท่านเป็นผู้นำหรือผู้บริหารระดับสูงหรือเปล่านะครับสำหรับวันเสาร์วันนี้ครับรายการ envi Insider ก็ได้นำนะครับนะมุมมองในเรื่องของ Tone at the Top นะครับซึ่งจะเป็นสิ่งที่ พูดถึงและต้องการสร้างในหลักสูตรปธส.ประกาศนียบัตรธรรมาภิบาล สิ่งแวดล้อมสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่ 12 มาฝากทุกท่านครับพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าวันนี้ดร.โอศาสตราจารย์ดร.พิสุทธิ์ เพียรมนกุลลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ